ไม่ใช่ปรับจูนแค่ฝ่ายเดียว ทั้งสองคนนะคะ ต้องร่วมมือกันปรับจูนในการใช้ชีวิต เพราะว่าต่างพ่อต่างแม่นะคะ มาอยู่ร่วมกัน สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับป้าแก้ว channel วันนี้หยุดค่ะนะคะ หยุดยาว 12 วันนะคะ จะกลับไปทำงานวันอาทิตย์ที่ 13 เพราะว่าน้องสาวนะคะ วันนี้จะบินจากเมืองไทยนะคะ มาหาป้าแก้ว จะมาอยู่ด้วยกันประมาณ 5 เดือนนะคะ แล้วทีนี้พรุ่งนี้จะไปรับเขา วันนี้เขาบินนะคะ 3 ทุ่มที่เมืองไทย แล้วก็จะมาถึงอังกฤษสนามบินแมนเชสเตอร์ 6:40 นะคะ 6 โมงเย็นนะคะ ดังนั้นแล้วก็เลย book holiday นะคะ book วันหยุดเพื่อที่จะมาอยู่กับน้องในช่วงที่เขามาแรกๆนะคะ ก็เลยมีโอกาสได้อยู่บ้านนะคะ ปกติทำงานนะ จะไม่มีโอกาสได้อยู่บ้านเลยนะคะ ถ้าสมมุติว่าอยู่ตัวคนเดียวแล้วอยู่บ้านเนี่ย แล้วเช่าบ้านอยู่นะคะ จะไปเช่า <coughs> ห้องเล็กๆอยู่นะคะ อยู่คนเดียว เพราะอะไร เพราะว่ามีบ้านเอาไว้กลับมาอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าทำกับข้าวนะคะ แล้วก็เวลาส่วนใหญ่จะอยู่แล้วก็นอนนะคะ เวลาส่วนใหญ่จะอยู่ที่ทำงานนะคะ เพราะว่าป้าแก้วทำงานที่ทำงานเนี่ยโหดมาก 8 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะคะ แต่เราต้องไปประมาณ 7 โมงเช้า เพราะว่าตอนตรงเนี้ยบ้านป้าแก้วอยู่ไม่ไกลจากที่ทำงานมากนะคะ อยู่อีกเมืองหนึ่งเพราะว่าสามารถออกไป เขาเรียกอะไรล่ะ ทางมอเตอร์เวย์ได้นะคะ มันเชื่อมต่อทางมอเตอร์เวย์ที่จะไปอีกเมืองหนึ่งได้ มันก็เลยไม่มีปัญหานะคะ แล้วทีนี้หันแบบกลับมาเรื่องนี้นะคะ เรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้ คือป้าแก้วผ่านไปเห็น <laughs> ผ่านไปเห็นอีกแล้วนะคะ มีสาวท่านหนึ่งนะคะบอกว่ามีอายุ ห่างกันกับ ตอนนี้เธอเริ่มคบหากับชายต่างชาตินะคะหนุ่มต่างชาติ ที่มีอายุห่างกันกับเธอ15ปี เธอเลยถามว่ามันจะเป็นอุปสรรคกับชีวิตอะไรไหมถ้า <coughs> จะคบหากับ ผู้ชายที่แก่กว่าตัวเรา ถึง15ปีนะคะคือหนึ่งรอบกับอีกนิดนิดนึง แล้วก็ ในการใช้ชีวิตคู่ในทัศนคติหรืออะไรก็ตามแต่นะคะจะสามารถอยู่ด้วยกันได้ไหมจะมีปัญหาอะไรกันไหมนะคะ น้องบอกว่าน้องอายุเท่าไหร่เดี๋ยวป้าแก้วเช็คก่อน ไม่ได้บอกนะคะไม่ได้บอกว่าอายุเท่าไหร่บอกแต่ว่าอายุห่างกัน15ปี อันนี้ป้าแก้วขอตอบในมุมของตัวเองนะคะ ตอนที่ป้าแก้วแต่งงานกับสามีนะคะ ตอนที่รู้จักกันตอนนั้นป้าแก้วอายุ36 37 37ปีไม่ใช่สิ38ปีนะคะ จากนั้น สามีก็มาแต่งงานรวบรัดตัดความเลยอายุ39ปีก็ได้ย้ายมาอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะคะ และ สามีกับป้าแก้วอายุห่างกัน15ปีนะคะ15ปี ถ้าอายุขนาดนี้ป้าแก้วถ้าถามว่าอายุ38 39ปีแก่ไหมถ้าณตอนนั้น ป้าก็คิดว่าตัวเองไม่แก่นะคะ สาวกว่าตอนนี้ <laughs> มีพลังมี power มีอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ การใช้ชีวิตคู่นะคะ ป้าแก้วเคย ผ่านการแต่งงานมาแล้วกับอดีตสามีคนไทย ซึ่งอายุต่างกัน3ปี นะคะ ถือว่าไม่ห่างเยอะ ในการใช้ชีวิตกับคนอายุห่างกันไม่เยอะกับอายุห่างกัน15ปี มันไม่แตกต่างกันเลยค่ะนะคะไม่ว่าจะเป็นทัศนคติการใช้ชีวิตกัน หรือการใช้ชีวิตร่วมในต่างด้านต่างๆมันอยู่ที่ การปรับจูนเข้าหากันนะคะ ไม่ใช่ปรับจูนแค่ฝ่ายเดียวทั้งสองคนนะคะต้องร่วมมือกันปรับจูน ในการใช้ชีวิตเพราะว่าต่างพ่อต่างแม่นะคะมาอยู่รวมกัน และยิ่งฝรั่งต่างวัฒนธรรมนะคะมาอยู่ด้วยกันดังนั้นแล้วเราก็เป็นอีกวัฒนธรรมหนึ่งเขาก็เป็นอีกวัฒนธรรมหนึ่งแล้วมาอยู่ด้วยกันนะคะในการใช้ชีวิตร่วมกัน แรกๆเลยนะคะ ในการคุยกัน ผ่านออนไลน์นะคะแล้วเขาแวะมาหาเราบ้างเดือนหนึ่งหรือ15วัน มันก็จะยังไม่เป็นการเรียนรู้หรือว่าเป็นการใช้ชีวิตคู่ร่วมกันนะคะเพราะว่า ในช่วงเวลาสั้นๆนะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่แวะมาเข้ามาหาเราช่วงสั้นๆการเรียนรู้กันมันไม่มีอะไรเยอะแยะมากมายเพราะว่า เราจะพาเขาไปเที่ยวไป take care ไปอะไรมากมายเขาก็จะตื่นเต้นของเขาเราก็จะตื่นเต้นไปร่วมกันกับเขานะคะแต่การเริ่มใช้ชีวิตคู่จริงๆก็คือ การมาอยู่ด้วยกัน จริงๆนะคะแต่งงานย้ายมาอยู่ด้วยกันจริงๆนั่นคือการเริ่มนับหนึ่งใหม่ ในทุกๆคู่นะคะ มันจะมีบริบทของแต่ละคู่ไม่เหมือนกันจะเอาคู่ของใครมาเป็นบรรทัดฐานไม่ได้นะคะแต่สามารถเรียนรู้แล้วเอามาปรับจูนใช้กับชีวิตคู่ของตัวเองได้ นะคะ ในช่วงแรกๆที่ป้าแก้วย้ายมาอยู่กับสามี <coughs> ด้วยที่ว่าเราเป็นคนไทย 100% เขาเป็น ฝรั่งอังกฤษ 100% นะคะ แรกๆก็จะไม่ค่อยเข้าใจวัฒนธรรมของฝรั่งนะคะบางทีเขาล้อเล่นคือเขาพูดเล่นเขาพูดหยอกล้อเล่นซึ่ง เราก็จะอีหยังวะก็จะเป็นงอนงอนฉุนฉุนโกรธโกรธแต่พอรู้เรียนรู้กันไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็อ๋อ อันนี้มันคือการล้อเล่นนะอันนี้มันคือเรื่องซีเรียสแต่ว่าถ้าเราไม่ปลื้มเราไม่พอใจเราไม่ happy เราสามารถบอกเขาตรงๆว่าฉัน เฮ้ยฉันไม่ get ว่ะฉันไม่ get กับเรื่องโจ๊กเรื่องตลกของคุณนะ แล้วดังนั้นแล้วมันต้องคุยกันปรับจูนกันค่อยๆตะล่อมตะล่อมกลมกล่อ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 มกัน มันต้องใช้เวลาของแบบนี้นะต้องปรับจูนกัน นะ บางคู่ห่างกัน 20-30 ปีเขายังใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันได้มีลูกมีเต้า ด้วยการใช้ชีวิตคู่ด้วยกันแบบไม่มีปัญหานะคะเพราะอะไรเพราะ ทุกคู่มันต้องปรับจูนมันต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันดังนั้นแล้วที่ถามว่า คบหากับผู้ชายอายุแก่กว่า15 ปีมีปัญหาไหมไม่มีปัญหาค่ะนะคะ ไม่มีปัญหา ถ้ามันมีปัญหาก็คือเริ่มจากเราหรือเขาที่มีปัญหานะคะ ดังนั้นแล้วต้องคุยกันยิ่งกับฝรั่งยิ่งต้องคุยกันตรงๆนะคะยิ่งถ้าเราเงียบ เขาทำอะไรให้เราไม่พอใจแต่เราเงียบไว้ เขาจะคิดเองเออเองว่า เราโอเคกับตรงนี้นะคะ ถ้าเราไม่โอเคเราต้องบอกไปเลยว่าเฮ้ย กูไม่ไหววะกูไม่ชอบเว้ย ฉันไม่ชอบนะคะที่รักดิฉันไม่ชอบนะคะ อะไรต้องบอกแบบนี้นะคะ <laughs> ใส่เสียงสองเสียงสามต้องมานะคะ ดังนั้นแล้วไม่มีปัญหา อยากคบใครคบไปเลยนะคะ เราคบใครเราจะรู้ว่าคนนี้ใช่หรือไม่ใช่นะคะ <coughs> ขออภัยค่ะจิบน้ำแป๊บหนึ่ง อุ๊บ นะคะถ้าเราต้องพูดตรงๆไม่ว่ากับ ฝรั่งหรือกับคนไทยนะคะชีวิตคู่สามีภรรยากันเราต้อง คุยกันทุกเรื่องเราจะต้องไม่มีความ ลับซึ่งกันและกันนะคะมีอะไรเราต้องบอกเราต้อง ตกลงกันเราต้องคุยกันนะคะและ อีกอย่างขึ้นอยู่กับคนสองคนนะคะที่จะมีความซื่อสัตย์มากน้อยแค่ไหน นะคะ ดังนั้นแล้วสรุปว่าไม่มีปัญหานะคะหรือเพื่อนๆท่านไหน FC ของป้าแก้วนะคะที่เข้ามาผ่านบังเอิญเข้าผ่านมาเจอคลิปนี้แล้ว ยังไงป้าแก้วฝากคำถามค้างไว้ด้วยนะคะว่า คุณกับสามีอายุห่างกันเท่าไหร่แล้วมีปัญหาในการปรับจูนในการใช้ชีวิตคู่ร่วมกันไหมนะคะสำหรับตัวป้าแก้วห่างกัน15ปีไม่มีปัญหาค่ะนะคะสามีเป็นคนอารมณ์ดีแล้วในตอนที่เจอกัน ใหม่ๆนะคะ สามีป้าแก้วดูหนุ่มมากดูหนุ่มกว่าอายุนะคะตัวจริงยิ่งหนุ่มมากเลย นะคะ แล้วพอย้ายมาอยู่ด้วยกันตอนนี้ป้าแก้วแก่แซงสามีแล้วนะคะ <laughs> แก่ตัวเองดูแก่สำหรับสามีเลยเวลาเดิน ไปไหนมาไหนด้วยกันไม่มีความรู้สึกว่าอายุแตกต่างกันเลยนะคะเหมือนอายุเท่าเทียมกันเลยนะคะ ดังนั้นแล้วไม่ต้องกังวลไม่ต้องมีปัญหาเอาละค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ให้ป้าแก้วด้วยนะคะรบกวนด้วยว่า อายุห่างกันกับสามีเท่าไหร่แล้วก็มีปัญหาอะไรไหมในการปรับจูนมีข้อดีข้อเสียอย่างไรนะคะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นคู่กับต่างชาติหรือคู่กับคนไทยด้วยกันเองนะคะสามารถคอมเมนต์ได้เลย เอาละค่ะวันนี้ป้าแก้วไปแล้ว <laughs> สวัสดีค่ะ
ป้าแก้วchannel สวัสดีค่ะ